ครับสวัสดีครับผมวันนี้พ่อครัวหัวรกนะครับมาเสนอเมนูนะครับแกงเห็ดแครง มาเล็กเจ้านะครับได้ประมาณ1 กิโลนะครับวันนี้มาแกงเห็ดแครงกันหน้าฝนนะครับหน้าฝนก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็ฝนตกนะแกงเห็ดแครงกันวันนี้นะครับ ก็มาดูว่าวิธีการทำวันนี้ ติ้มกลางเองนะครับติ้มกลางเองใจน้ำตีสดนะครับโอเคจี้กลางแกงกับเห็ดแครงนะครับไอ้ข้าวกันอันนี้น่าว่าต้องแบ่งเป็นช่องนั้นนะครับเพราะว่า <laughs> ครกมันเล็ก นะครับ เครื่องแกงนะครับ นี่ก็ใส่เห็ดแครงลงไป นะครับจี้เห็ดแครงกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะครับ ตอนที่เราแกงนี้มันจะได้ กลมๆนะครับตัวเครื่องกับตัวเห็ดแครงจะได้จับกันอยู่นะครับ นะครับ น้ำตีเต็กมันแล้วก็ใส่เห็ดแครงเลยครับ นะครับอ๋อต่อไปใส่น้ำตีวัวนะครับ ต่อด้วย
ที่ถ้วย
ปลาป้องนะครับปลาป้องไม่ได้ ไม่มีปลายางนะครับวันนี้ใส่ปลาป้องเต้น
ที่ถ้วยเหรอที่ถ้วยเหรอ
โอเค
ได้ยินเสียงอ้อมไหมพี่น้อง เลยที่ถ้วย ถึงเปล่าแล้วนี่แหละตรง เดือดปุดๆเลยพี่น้องเออ ได้ยินเสียงอ้อมไหมพี่น้อง ไหลน้ำไหลเตะ
ต่อไปนะครับปรุงนะครับใส่เกลือนะครับใส่เกลือ แล้วก็ ผงวิเศษนะครับ
เดือดปุดๆเลยพี่น้องเออ อ้อมเลยนี่ไหลข้าวร้อนๆพี่น้องเออตายจัด
ตามด้วยใบกรูดเลยนะครับจีกลงไปเลย
เม็ดรูดจีกนะครับต่ออ้อม อาวุโรบอกมา
นะครับน้ำเองแล้ว ลองจิ้มแรกก่อน ลองจิ้มแรกก่อนนะครับเดี๋ยวแจกจ่ายไปให้ไล่บ้านนะครับแจกจ่ายไปให้ไล่บ้านเดี๋ยวลองจิ้มแรกก่อนถึงได้มั้ง
รวมร้อยเน็ตเลย ร้อนไหม ไม่ร้อยกับมะกล้วย โอ้โห เร่แล้วนู้น ปุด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  ความร้อนร้อยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แหลกปุดปุดแล้วนู้น <laughs> กับข้าวร้อนๆ พี่น้องเอ้ย เปื่อมากเลยแกปุ้ย
เดือดปุดๆ เลย สุดยอด
หรอยแล้ว พ่อครัวหัวรกมื้อนี้ เออ <laughs> หวัดดีครับ โอ้
เดือดปุดๆ เลยพี่น้องเอ้ย